สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนอันดานะคะ วันนี้นะคะ หลังฝนตกก็คือฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ ก็หยุดแป๊บนึงนะคะ ก็มาถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ เป็นแม่พันธุ์สวยๆของทางบ้านสวนอันดานะคะ ที่อยู่นอกตู้ค่ะ ก็ชุดนี้นะคะ เราก็เลี้ยงประดับไว้นะคะ จะมีบางส่วนที่นำมาผ่าขยายทำจำนวนเพื่อแบ่งปันให้กับท่านที่มีใจรัก แล้วก็ชื่นชอบในบอนสีด้วยกันนะคะก็บางต้นก็จะยุบหายไปนะคะ ในช่วงฤดูร้อนก็เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวในบางต้นนะคะที่ไม่ได้ปักป้ายไว้ค่ะ เราก็จะมาเห็นความสวยงามเขาสะพรั่งอีก อันนี้นะคะ โวเคโนค่ะ ด่างสวยๆเนี่ยค่ะ หลายท่านกังวลนะคะว่าไม้ด่างจะเลี้ยงนอกตู้ไม่ได้ ทางบ้านสวนอันดาเลี้ยงนอกตู้ทั้งหมดเลยค่ะ ก็จะมีบางส่วนนะคะที่อยู่ในตู้ อันนี้ก็นี่ค่ะ โวเคโนกระถางนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นหน้าดำแดงสวยมากค่ะ ต้นนี้ด่างเยอะเลยนะคะ เห็นสีแดงสดๆนี้คือความด่างของเขาค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ลงหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวนำมาผ่าขยายเพื่อทำจำนวนแบ่งปันให้กับท่านสมาชิกด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะ ให้เห็นความสวยงามของเขาค่ะ อันนี้ถ้าแดดจัดนะคะ สีสันจะจัดจ้านกว่านี้มากเลย ต้นนี้ก็มีหน่อมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ข้างกันนั้นก็เรียกทรัพย์ นี่ต้นนี้บันดาลทรัพย์นะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆหน้าแดงเรื่อยๆ อันนี้ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ต้นนี้ค่ะ ศิลาหุ้มทองค่ะ เดี๋ยวจะค่อยๆไล่ให้ดูนะคะ ก็จะเป็นชุดที่อยู่นอกตู้ ซึ่งเราก็เอามาทำแม่พันธุ์ทั้งหมดเลย ไม้เนี่ยค่ะ ต้นนี้สาวนครชัยศรีที่เป็นหน้าแผลงนะคะ ธรรมชาติของไม้ด่างขาว เดี๋ยวเขาจะเปิดหน้าด่างเหลืองมา แต่ว่าต้องรอระยะเวลานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นไม้สวยๆเลยค่ะ ที่ทางเราจัดไว้ที่หน้าสวนนะคะ อันนี้ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าสมประสงค์ค่ะ เป็นไม้ลักษณะใบกลมคล้ายเจ้าปอแก้วนะคะ แต่ว่าสีสันเขาจะเป็นสีละมุนมากค่ะ พื้นใบจะเป็นสีเขียวอ่อน แล้วค่อยๆกัดสีนะคะ ชอบแดดจัดหน่อย ต้นนี้ค่ะ เป็นไม้เพาะเมล็ดนะคะ ทางบ้านสวนอันดาผสมขึ้นมาเอง ก็คือที่เก็บไว้ค่ะ ใบเขาค่อนข้างหนา แล้วก็แข็งแรงมากค่ะ ก้านแข็งมากเลยนะคะ เห็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ เขาจะเปิดหน้าด่างขึ้นมานะคะ เป็นด่างเหลือง ชมพูแดง ส้ม เราก็เลยเก็บต้นนี้ไว้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ผ่าขยายทำจำนวนนะคะ ก็เอาเลี้ยงประดับสวนไว้สวยๆ ความสวยของเขานะคะ ก็แปลกแล้วก็แตกต่างนะคะ ในการเพาะเมล็ดอะค่ะ เขาจะออกมาหน้าตาไม่เหมือนกันเนาะ ต้นนี้ค่ะ สาวนครสวรรค์ท่านไหนที่ได้ไปนะคะ ถ้าเลี้ยงรับแดดนอกตู้ค่ะ สีสันจะสดใสแบบนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ต้นนี้เป็นหน้าด่าง เนี่ยค่ะ การเลี้ยงนอกตู้ก็จะมีใบช้ำน้ำใบอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าฝนตก แล้วก็ทั้งแดดร้อนอะไรพวกนี้นะคะ แต่รับรองได้ว่าเขาแข็งแรงมากค่ะ ใบค่อนข้างหนาเลยค่ะ ถ้าเลี้ยงนอกตู้เนาะ ต้นนี้ค่ะ วันพฤหัสบดีป้าย ต้นนี้จัดเป็นไม้แรนะคะ เพราะว่าทำจำนวนค่อนข้างยากมาก ราคาตอนนี้ก็ถือว่าดีอยู่เนาะ ต้นนี้ก็เทพสายรุ้งค่ะ เป็นหน้าแผลงค่ะ หน้าแผลงก็จะเป็นด่างขาวด่างเหลืองนะคะ อันนี้เดี๋ยวทางบ้านสวนอันดาก็จะทำจำนวนเพิ่มเนาะ ต้นนี้ค่ะ สามมุก อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เราต้องแยกเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะคะ สามมุกที่บ้านสวนอันดาเคยให้ดูตัวอย่างการกัดสีของเขานะคะ เป็นไม้ป้าย เดี๋ยวพื้นที่เราเห็นเป็นสีเขียวอ่อนๆ จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้มแป๊ดเลยค่ะ อันนี้นะคะ มิโดริค่ะ เป็นไม้ เรียกว่าไม้ป้ายสีเหลือง เหลืองส้มๆเลยนะคะ แล้วพื้นเขาจะมีการกัดสีชมพูขึ้นด้วยค่ะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ อยากให้หลายๆท่านค่ะ ค่อยๆเข้าใจเนาะ เรียนรู้ธรรมชาติของบอนสีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วจะเข้าใจเขา อันนี้จะเป็นมณีเมืองนนท์หน้าแผลงนะคะ ต้นนี้ก็ทำจำนวนไปแล้วนะคะ คือได้ด่างน้อยมากค่ะ เราก็จะคัดสวยๆนำมาแบ่งปันให้กันนะคะ ต้นนี้เทพนาคาค่ะ เนี่ยค่ะ ไม้ด่างเปรอะจะเห็นความสวยงามของเขา เมื่อโตเต็มที่เขาจะเข้าสีอื่นมานะคะ เป็นเหลืองส้มชมพูขาวเข้ามานะคะ โดยรวมนะคะที่เราให้ดู มาดูต้นนี้บ้างค่ะ อันนี้เป็นไก่สมพงษ์นะคะ ใบใหญ่มาก เป็นไม้กัดสีที่สีสวยมากค่ะ ใบใหญ่นี่หลายเท่าของฝ่ามือผู้หญิงเลยนะคะ ดูการกัดสีของเขา ขนาดเราเลี้ยงนอกตู้นะคะ ไซส์ฟอร์มยังใหญ่มากขนาดนี้ ท่านไหนที่ชื่นชอบไม้เลี้ยงง่ายๆนะคะ แนะนำอีกหนึ่งต้นเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเถนขวาด เถนขวาดต้นนี้จะเป็นหน้าป้ายนะคะ ซึ่งเป็นไม้อีกหนึ่งตัวที่ทำจำนวนได้น้อยค่ะ เดี๋ยวรอบนี้นะคะ ก็จะนำมาลงแบ่งปันให้นะคะ เมื่อไม้โตแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ ความสวยงามของเสานครชัยศรีหน้าแผลงที่ได้ด่างขาวๆไปกันนะคะ เดี๋ยวถึงฤดูหรือว่าพอได้อายุหัวเขานะคะ เขาจะเปิดหน้าด่างเหลืองขึ้นมา เป็นไม้สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมณีล้อมเพชรหน้าแผลงดูการเปิดใบใหม่มาของเขานะคะ อันนี้ด่างนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ นี่ความด่างของเขาเปิดด่างเหลืองมาสวยงามมากค่ะ ต้นนี้เอ่อมีอายุหัวเราก็สามารถผ่าขยายทำจำนวนได้แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้ องค์หญิงอนัญญาพนาวันเป็นไม้แข็งแรงมากๆค่ะ ไม้พื้นจะออกน้ำตาลอมม่วงนะคะ ป้ายจะเป็นสีขาวๆนะคะ บนพื้นใบจะมีกัดเม็ดสีแดงด้วย ใบใหญ่มากลองเทียบขนาดจากมือหนูดูได้เลยนะคะ เป็นไม้ที่เลี้ยงนอกตู้ได้แข็งแรงมากๆสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบเนาะลองหามาสะสมกันดู นี่ก็จะเป็นเมืองเกาะเกร็ดนะคะ ต้นแม่ของทางสวนอันนี้เดิมจะอยู่ นอกโรงเรือนเลยนะคะ ก็รับแดดจัดมากต้นนี้ค่ะ เป็นเมืองเกาะเกร็ดเจนสองนะคะ จะสวยมากค่ะ เมืองเกาะเกร็ดจะมีเจนหนึ่งกับเจนสองนะคะ เจนหนึ่งจะหน้าไม่ชัดเจนเท่านี้นะคะ เจนสองสีสันจะสดมากค่ะ แล้วก็เส้นกระดูกขอบใบจะขึ้นสีแดงชัดมาก เม็ดก็จะชัดสวยเลย นี่นะคะ ขนาดว่าเขาด่างเยอะค่ะ อันนี้ถือว่าด่างสวยมาก ก็ยังสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ ก็ไม้ที่จำหน่ายให้ไปนะคะ ของทางบ้านสวนอันดา หลักๆจะเป็นไม้ที่สร้างหัวมีหัวแล้วนะคะ รับประกันได้ว่าลูกค้าลองทำความเข้าใจแล้วก็รอระยะเวลานะคะ รับประกันได้ว่าไม้จะสวยแน่นอน ต้นนี้ก็จะเป็นไม้เหลืองนะคะ มีชื่อว่าทุ่งรัตนาค่ะ เนี่ยนะคะ ไม้เหลืองเป็นไม้ที่ไม่ชอบแดดจัดนะคะ เขาจะใบห่อเนาะ นี่ก็ราชินีเงินค่ะ นี่ จากที่เราเห็นนะคะ เขาจะสีขาวๆดูไม่มีอะไรนะคะ นี่แข้งเขา แข้งสิงน่ารักมากเลย พื้นใบเขาจะค่อยๆกัดสีชมพูสวยงามมากค่ะ เป็นไม้ เรียกว่าเป็นบอนกาบที่สวยงามอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะ สีสันเขาจะจัดจ้านแล้วก็สวยมากนะคะ ต้องรอกัดสีหน่อยนะคะ สำหรับไม้ตัวนี้ จะเป็นไม้ทรงสูง สามารถเลี้ยงประดับสวนตกแต่งสวนได้ดีเลยค่ะ อันนี้ก็เราก็ได้ผ่าทำจำนวนชุดใหม่ไปแล้วนะคะ ต้นนี้ค่ะ เทวาสุวรรณไม้อดีตเคยแรงมากตัวนี้ ต้องบอกว่าต้นแม่นี่ราคาหลักแสนเลยนะคะ มีหน่อแล้วค่ะ นี่ดูใบใหม่เขานะคะ เปิดมาด่างเหลืองสวยงามมากๆ ต้นนี้หัวใหญ่ค่ะ ทางบ้านสวนอันดาก็ได้ผ่าขยายทำจำนวนไปชุดหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็มนมายาค่ะ ไม้หน้าสวยค่ะ ที่ไม่ค่อยจะได้ด่างสวยเท่าไหร่นะคะ เขาจะมีสีหลากสีเข้าด้วยนะคะ ต้นนี้ นี่ก็กนกมนตรานะคะ เดี๋ยวก็จะเริ่มทิ้งใบแล้ว อันนี้ก็ทางบ้านสวนอันดาเคยถ่ายให้ดูตัวอย่างของเขาแล้วเนาะ ก็จะเป็นไม้ที่หลากสีค่ะ โตเต็มที่ใบเขาจะขึ้นเงาเลยนะคะ แล้วก็จัดทรงเองนะคะ สำหรับไม้ตัวนี้ ให้ดูความด่างสวยของเขานะคะ นี่ค่ะ ในการแตกใบมาหนึ่งใบนะคะ เขาจะอยู่ได้นานเลย ประมาณนะคะ น่าจะประมาณเป็นเดือนเลยกว่าเขาจะทิ้งใบค่ะ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของเขาด้วยนะคะ บนพื้นใบเขานะคะ สังเกตว่าจะมีเม็ดสีชมพู ไม้ตัวนี้เป็นไม้ที่สีสันน่ารักนะคะ เพราะว่าความหลากสีของเขาจะมีเหลือง ส้ม ชมพู แดง ขาว แล้วก็พื้นเขียว ถือว่าเป็นไม้ที่น่าสะสมอีกตัวหนึ่ง แต่ว่าในการทำจำนวนนะคะ ที่ผ่าขยายมาก็ได้ด่างสวยๆ เปิดหน้ามาทันทีเลย จะค่อนข้างได้น้อยค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราทดลองเลี้ยงนะคะ เขาก็จะค่อยๆเปิดขึ้นมาเรื่อยๆ มาดูต้นนี้ค่ะ ศิลาหุ้มทองเป็นหน้าแผลงนะคะ สวยมาก ไม้ตัวนี้นะคะ กระดูกจะดำเข้มเลย ใบนี้ฮาร์ปมาเลยนะคะ เปิดด่างเหลืองขึ้นมา ต้นนี้ก็ ต้องบอกว่าอายุประมาณสามปีแล้วนะคะ ก็จะมีผ่าขยายทำจำนวนไปอีกชุดใหม่นะคะเนี่ยค่ะ ใบนี้ก็ด่างเหลืองมาสวยเชียวค่ะ ไม้พออายุหัวเขาแก่นะคะ สีสันเขาก็จะหลากหลายขึ้นมาแบบนี้เอง ยิ่งเลี้ยงนอกตู้นะคะ ใบยิ่งแข็งหนามากเนี่ยค่ะ ด่างสวยมากเลยนะคะสำหรับต้นนี้ ก็ตอนนี้นะคะ เขาจะนิยมหาศิลาหุ้มทองที่เป็นหน้าแผลงกันนะคะ เพราะว่าเป็นไม้หลากหลายสีหลากหลายหน้ามากเลย นี่ก็สองฝั่งโขงนะคะ ไม้สวยเม็ดสวยอีกตัวหนึ่งค่ะ ดูทรงใบเขานะคะ ใบใหญ่มากค่ะ ขนาดเราเลี้ยงนอกตู้นะคะ ท่านไหนที่ได้ไปค่ะ ไม่ต้องกังวลนะคะ บอนสีค่อยๆปรับเขาปรับสภาพพอเขาคุ้นชินกับอากาศแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะเจริญเติบโตได้ดีมากเลย นี่ก็เมืองเกาะเกร็ดอีกหน้าหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นเจนสองนะคะ ของทางบ้านสวนอันดามีแต่เมืองเกาะเกร็ดเจนสองเท่านั้นนะคะ เพราะว่าหน้าสวยคมชัดมากๆเลยค่ะ ยิ่งเขายุบไปนะคะ แตกใบขึ้นมาใหม่ยิ่งสวยกว่าเดิมนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นยอดมงกุฎแม่พันธุ์นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ต้องขอลากันไปก่อนเนาะ ฝนมาอีกแล้วค่ะ ไว้โอกาสหน้านะคะ หนูจะคัดบอนสีสวยๆ มาแบ่งปันให้กับทุกท่านที่มีใจรักบอนสีด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ